สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมโรมช่องชีวิตวัยรุ่นนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูไก่แกะกล่องนะครับ สั่งมาใหม่ๆนะครับซุ้มน้ำพิรพัฒน์นะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับว่า ผมรับมากี่ตัว กี่เดือน ตามมาดูเลยครับ ครับ ขาจะอ่อนหน่อยครับอยู่ในกล่องมานาน สวยไหมครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูสายพันธุ์มันนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เราจะมาดูอีกตัวนะครับ แกะกล่องเลยนะครับ เพิ่งไปเอามา เขาเพิ่งมาส่งนะครับเพิ่งไปรับมา นี่อีกตัวนะครับ อันนี้ตัวเมียนะครับ ปากดำแข้งดำนะครับ ตัวเมียฝากติดตามด้วยนะครับ สวยๆนี่ สวยครับถูกใจครับ ฝากติดตามครับ เพิ่ง ไปรับมาเลยนะครับนี่ครับ แกะกล่องสดๆร้อนๆเลยครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องชีวิตวัยรุ่นนะครับ ฝากกดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ถือว่าเป็นกำลังใจถือว่าเป็นการทำบุญให้ผมนะครับ ขอบคุณมากครับ